ครับสวัสดี FC ช่องสุรามนำโชคทุกคนนะครับผม RIP ที่ 7 เนาะ ทักทาย FC ทุกคนนะครับผมสำหรับ EP นี้เนาะ สำหรับใครนะครับผมที่อยากดู ชุด สรุป ก่อน ใครนะครับก็สมัครเป็นสมาชิกรายเดือนได้นะครับนะหน้าโปรไฟล์ผมก็จะมี วิธีการสมัครนะครับตรงปุ่มสมัครนั่นแหละก็กดเข้าไปเลยจิ้มเข้าไปเลยตึ้งนะครับกดตึ้งเข้าไปก็จะมีขั้นตอนให้สมัครนะครับผมสำหรับใครที่สมัครเข้ามาแล้วนะก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ ใครที่สมัครเข้ามาก็จะได้รับ เลข ที่ผมสรุปให้เรียบร้อยสำหรับแนวทางของ1สิงหาคมนะครับผมสรุปให้ ไปเรียบร้อยทั้ง2ตัวบนล่างแล้วก็3ตัวบน แล้วก็ออมสินนะครับผมก็ลงให้เรียบร้อยแล้วใครอยากดูเพื่อนก็สมัครได้นะครับหน้าโปรไฟล์ สมัครเป็นสมาชิกรายเดือนนะครับมันก็จะมีแคมเปญพิเศษแบบนี้แหละเนาะ เวลาคลิปแบบนี้ผมลงปุ๊บนี่เด้งไปหาสมาชิกทันทีเลยนะคนที่ติดตามเพื่อน ส่วนใครที่ไม่ได้สมัครก็รอดูทาง YouTube รอดูชุดสรุปนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะเวลากดติดตามกดกระดิ่งด้วยคลิปมันจะได้แจ้งเตือนตลอดนะครับคือถ้ามีคลิปปุ๊บถ้าใครกดกระดิ่งให้มันแจ้งเตือนนะมันก็จะแจ้งเตือน คือผมอัพปุ๊บมันจะเด้งไปทันทีนะครับผมมาก็จะได้รับคลิปส่วนใครที่ไม่ได้กดติดตามก็ จะหาคลิปไม่เจอนะครับผม EP ที่ 7 EP นี้จะเป็นเลขวิ่งบน2ตัวบนล่างนะ2ตัวอาจจะมาทั้ง2ตัวแต่ส่วนมากจะมาแค่ตัวเดียวนะครับเลขนี้เป็นสูตรแรกมันจะมีสูตรหนึ่งแต่เอาสูตรแรกไปดูก่อนนะครับ อีกสูตรหนึ่งก็มีนะครับก็มาดีเหมือนกันมาคู่กัน นะ สูตรนี้จะทำยังไงง่ายมากผมใช้ เข้ามาเยอะกว่านี้นะ9งวด10งวดแล้วนะ ผมทำให้ดูแค่ยกตัวอย่างให้ดูแค่5งวดพอนะครับผมจะยืดยาวเนาะ ใช้ หลักพันบวกร้อยบน หาเลขวิ่งงวดถัดไปนะครับจะได้เลขวิ่งอะไรจะได้ไปเปรียบเทียบกับสูตรอื่นนะครับ10หน่วยนะไม่เกี่ยวกับร้อยนะครับอันนี้เน้น10หน่วยบนล่างได้เลยนะครับ งวดที่ออก2 1 3 3 8 8หาเลขเด่นที่จะมาบนล่างงวดถัดไปนะครับใช้พันบวกร้อย3 2เป็น6นะครับ นี่6กับ7นะตัวไหนจะมา6กับ7นะครับงวดถัดมานะครับ2ตัวบนออกอะไรครับ09 309นะครับ ล่างออก87ตัวที่มาก็คือเลขนี้ครับเห็นไหม มันก็จะเข้าเด่น7นะครับ6กับ7เลขวิ่ง2ตัวฉะนั้นเราได้เด่นตัวไหนก็ลองไปดูล่างว่ามี7ไหมบนมี6มี9อะไรมี6มี7ไหมเด่นนะครับก็เข้าที่ล่างนะครับ ออกไปที่ตัวนี้ครับ87นะครับ เข้า87ล่างครับ อ่ะไปกันต่อหาเด่น2ตัวมา1ตัว251 309เลขเด่นงวดถัดไปที่จะมาบนล่าง1บวก3นะ ได้4 4 5คือตัวเด่นงวดถัดไปนะครับ4 5จะมาบนหรือล่างงวดถัดไปนะครับ10หน่วยบนบนออก52ล่างออก20ตัวที่มาคือเลขนี้ครับส่วนมากมันจะมาแค่ตัวเดียวนะครับ สถิติที่ผมทำมานะมันจะมาแค่ตัวเดียวมาได้ทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับ5นี่ไง52นะครับ อ่ะจากนั้นไปดูกันต่อ559 352 20พันบวกร้อย 9 10 11 12ได้2กับ3นะครับ2กับ3ตัวไหนจะมานะครับงวดถัดมานะครับ2ตัวบนออก392ล่างออก06นะครับ ล่างออก06ตัวที่มาก็คือเลข2ครับมาไล่หลักหน่วยบนนะครับ92นี่ตัวนี้นะครับเห็นไหม ก็มาดีนะครับเลขวิ่งบนล่าง ไปกันต่อนะครับ หลังจากที่ออกแบบนี้นะครับ507 392พันคือ700คือ3 7 8 9 0นะครับได้อะไร ได้0กับ1นะครับ0กับ1งวดถัดมานะครับ2ตัวบนออก46ล่างออก91ตัวที่มาคือเลข1ครับ มันจะมาแค่ตัวเดียวนะ <laughs> ออก91เอามาหลักหน่วยอย่างเดียวเลยนะเนี่ย หน่วยนะ ไหนดูสถิติที่เข้ามาดิ อุ้ยมันก็มา10หน่วยแหละแต่ หลังๆมาเข้ามาหน่วยนะครับ หลังๆมาหน่วย นะอ่ะไปกันต่อ949 246นะครับ พันคือ9บวกด้วยร้อยคือ2 9 10 11ได้1กับ2วันนี้จะมาตัวไหนนะครับ 1 กับ 2 นะครับงวดถัดมานะครับก็คืองวดล่าสุดนะครับ2ตัว3ตัว2ตัวบนออก2 4 2ตัวล่างออก2 6เห็นไหมมันจะมาแค่ตัวเดียวนะเลขเด่น2บน2ล่างครับนี่มาหลัก10แล้วนะล่าสุดมันออกไปที่2 4 2 6อันนี้ไว้เปรียบเทียบกับสูตรเลขเด่นตัวอื่นนะครับ2 4 2 6แล้วงวดนี้มันได้ตัวเด่นอะไรนะครับ5บวก3เนาะ2 4 5 3 2 4 5 6 7 8เลข8เลขสวยนะครับ8 9งวดนี้8หรือ9จะมาวิ่งบนล่างงวดนี้นะครับจะได้ไปที่8 9ครับบนล่างให้ติด8 9เข้าไว้นะครับมีสิทธิ์นะจะวิ่งบนล่างต้องเลือก8กับ9ไม่รู้จะมาบนหรือล่างก็ไปเปรียบเทียบกับสูตรอื่นดูนะครับ8กับ9สูตรนี้นะครับสูตร1มันจะมีอีกสูตร2สูตร2นี้ก็เข้าดีเหมือนกันสูตร2เอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะเอาใบนี้แล้วมาเป็น EP ที่8ที่9ก็ว่ากันไปสูตรแรกมันได้แบบนี้ได้8กับ9ทีนี้ผมจะลองเปรียบเทียบดูว่า8กับ9มันจะมีอะไรเด่นบ้างนะครับนะ8กับ9ลองดูระหว่าง10หน่วย10หน่วยบนนะผมขอย่อลงมานะสูตรสเลเตกับสแบง10หน่วยบนงวดนี้ได้1 2 4 5เลขค่อนข้างที่จะต่ำส่วนชนบน2สูตรงวดนี้4 7 1ไม่ชนนะถ้าบนมาแบบนี้เอาจับได้ไหม8 4 8 7 8 1 9 4 9 7 9 1 มันไม่มี8 9ที่เด่นนะครับนี่อันนี้คือบนนะไหนดูสูตร2ตัวบนดิสูตร2ตัวบน2สูตรอ่ะผมให้เน้นที่2ที่4ที่7ไม่มีนะสูตรนี้ตรงเนี้ยสูตรเก่าอ่ะมันไม่มี8 9เลยนะนี่ชุด2ตัวบนไม่มี8 9เลยนะส่วนสูตรใหม่มี78 87 97 07แล้วก็18 98พวกนี้มันไม่ชนในตัวเด่นตัวเด่นที่ผมให้เห็นไหมก็จะมี84 84 78 87 97แล้วก็18นะครับนะ18ส่วนถ้าล่างล่ะ ส่วนถ้าเทียบกับล่างนะ เทียบกับล่างมันก็จะมี 9 29 39 38 48 49 58 59 หรือจะมาล่างรวบนี้ 69 60 79 78 นะครับ งวดนี้ 8 กับ 9 มันมาชนกับตัวนี้ นะครับ สูตรเนี้ย สูตร 8 กับ 9 นะ วิ่งบนล่างสูตรนี้นะครับ มันไปชนกับ ศุกร์เด่นที่ 10 หน่วย 789 นะครับ ก็จะมี 2 ตัวเนี้ยชน เลขเด่นวันศุกร์ผมให้จับ 789 เมื่อวานผมลงให้แล้วนะ ผมลง เด่นวันศุกร์ให้แล้วนะ มันได้เด่นอะไรอ่ะ สำหรับสูตร แต่ปกติ 789 คือจะต้องเดินมานะครับบนล่างเนาะ 2 ตัวนี้ก็จะชนที่ ชนเลขวิ่ง บนล่างครับรอบนี้ มันก็จะชนที่เลขวิ่งบนล่างนะครับสำหรับ 89 ชนเลขวิ่ง บนล่างครับ ตัวนี้นะ 8 กับ 9 นะ ชนเลขวิ่งบนล่าง ดูจาก 8 9 แล้วบนจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ 9 ผมจะไปอยู่ที่หลักร้อยมากกว่า งวดนี้ 8 กับ 9 จะมาที่บนหรือล่าง ถ้ามาล่างมันก็เป็นไปได้ที่ นี่ไง ชนแต้มนะอย่างเช่น 39 38 เนาะเป็นไปได้อยู่ มีอะไรอีก 89 79 78 69 59 49 48 39 38 29 รอดูชุดสรุปผมก็แล้วกัน <laughs> ใครเห็นแล้วงงเอ้ยจะจับยังไงดี 89 ไปจับกับอะไรดีนะใครได้ตัวเด่นนะเอา 89 ผมไปจับนะเพราะว่ารอบนี้มันก็ชนที่เลขเด่นวันศุกร์ด้วยนะชนเลขวิ่งบนเรื่องเลขวิ่งบนล่างงวดนี้มันไปชนกับเลขเด่นวันศุกร์อะ ที่ 89 อ่ะอันน่าจะมานะรอบนี้ผมว่า 89 น่าจะมีไม่บนก็ล่างนะครับคิดว่าน่าจะมา เนาะก็ฝากไว้เลขวิ่งตัวนี้นะครับใครได้เด่น บนตัวไหนชอบก็เอา 89 ไปใส่ใครได้ล่างตัวไหน นะครับก็เอา 89 ไปใส่ นะถ้าใครได้ตัวเดียว ก็น่าจะ นะน่าจะสวยอยู่นะครับรอบนี้8กับ9นะ โอเค เนาะจากสูตรนี้ ฝากไว้ก็แล้วกันนะครับผม8กับ9ครับ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอไปดู ไปไล่ดูสถิตินะครับล่าสุดมาที่2426นะครับ สูตรนี้ครับผม สำหรับวันนี้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ